วันนี้ผมจะมาพูดถึง เกมที่ liverpool จะต้องมาเจอกับอาร์เซนอลนะครับ วันนี้มีเรื่องที่คิดว่าน่าเอามาชวนคุยกับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะเกมที่จะต้องเจอกับอาร์เซนอลปัญหาของ liverpool ปัญหาเรื่องของ liverpool เรื่องใหม่นะครับผมที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็นตรงกัน โดยเฉพาะนัดที่แล้วเนี่ยเราเห็นได้ชัดๆเลยว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไร อ่ะไล่เรียงอย่างนี้นะครับว่าภายใต้การคุมทีมของ Arne Slot นะครับตั้งแต่เริ่มซีซั่นมาเนี่ยปัญหาสำคัญที่ผมว่าแฟนบอลหลายคนน่าจะสังเกตเห็นนะครับนั่นก็คือเรื่องแรกก่อนนะเรื่องแรกก็คือการรับมือจังหวะการโต้กลับของคู่แข่งในหลายเกมแรกๆนะครับผมเราน่าจะเห็นว่าแนวรับของ liverpool เราเนี่ยมักจะโดนเจาะและโดนสวนกลับเร็วนะครับและก็เสียประตูง่ายๆโดนเจาะเมื่อไหร่เนี่ยมีอาการเมื่อนั้น คือจังหวะสวนกลับเนี่ยแทบจะโดนทุกทีแล้วจุดเนี้ยเราก็เสียประตูค่อนข้างจะบ่อยเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Arne Slot เนี่ยตอนนั้นน่ะก็เคย ออกมาให้สัมภาษณ์และพูดชัดเจนนะครับว่าเขาเนี่ยรู้ปัญหานี้เป็นอย่างดีเลยและก็กำลังหาวิธีแก้ไขโดยเขาให้สัมภาษณ์ในตอนนั้นนะครับว่าเขาเนี่ยจะแก้ไขโดยการให้ผู้เล่นบางคนนะครับทำหน้าที่ชะลอเกมนะครับเพื่อหยุดคู่แข่งก่อนจะหยุดคู่แข่งในจุดที่เข้ามาอันตรายในแดนอันตรายของเรานะครับซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือถ้าใครได้เห็นนะนั่นคือเคอร์ติสโจนหรือกาเฟนแบกนะครับที่จะทำหน้าที่ตรงนี้นะคือบางทีก็วิ่งเข้ามาตัดเกมหรือชะลอเกมตรงนี้เนี่ยทำให้จังหวะสวนกลับของคู่แข่งเนี่ยที่เคยสร้างปัญหาให้กับเราเนี่ยดูเหมือนว่าเรา Arne Slot เนี่ยก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ในระดับที่น่าพอใจอยู่นะครับแต่ปัญหาใหม่ก็มาอีก เกมที่แล้วนะครับถ้าใครได้ดูนะตอนที่เราเจอนิวคาสเซิลเนี่ยปัญหาโผล่มาอีกแล้วครับปัญหาที่ดูน่ากังวลเลยจริงๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆบอกเลยนะครับว่าพรุ่งนี้เสี่ยวแน่ครับ เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่าปัญหาที่เรากำลังจะเจอนั่นก็คือ ลูก set piece ครับ ลูก set piece เนี่ย liverpool ถ้าจำไม่ผิดโดนไปทั้งหมดชัดๆเลยนะผมจำไม่ผิดนะโกนาเต้ที่เห็นชัดๆเลย ที่หม่งวืดอ่ะนะอันนั้นเห็นชัดๆเลยแล้วก็ปัญหาที่มันโผล่มาจริงๆเนี่ยก็คือการป้องกันลูก set piece ซึ่ง liverpool เนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีปัญหาเรื่องนี้ คือทุกครั้งที่ liverpool เราเนี่ยเสียประตูเนี่ยมักจะเกิดจากลูกตั้งเตะไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมหรือลูกฟรีคิกซึ่งตรงนี้ครับเป็นช่องโหว่ใหญ่ที่คู่แข่งเนี่ยสามารถเล่นงานได้ทันทีทำไมผมถึงบอกว่าการเจออาร์เซนอลถึงอันตรายโอ้โหง่ายมากเลยครับทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยคือเจ้าพ่อ set piece โอ้โห set piece เขาได้คะแนนเพราะลูก set piece ได้ประตูจากลูก set piece เนี่ยเพียบเลย ปัญหาเนี้ยถึงน่าเป็นห่วงมากขึ้น เพราะว่าการเจออาร์เซนอลเนี่ยสถิติในพรีเมียร์ลีกนะบอกชัดเจนเลยว่าปืนใหญ่เนี่ยสามารถทำประตูจาก set piece ได้ดีที่สุดในลีก ภายใต้การวางแผนของโค้ชที่มีโค้ชแบบลูก set piece ที่อาร์เตต้าเนี่ยไว้ใจ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ชื่อนิโคลัสโยเวอร์ปะโยเวอร์ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ลูกเตะมุมลูกฟรีคิกของอาร์เซนอลเนี่ยเต็มไปด้วยรูปแบบที่หลากหลายนะครับ ทั้งการ cross ทั้งการเข้ามาตรงๆ ทั้งเล่นสั้น แม้แต่การหาพื้นที่ที่จะยิงแถว 2 เนี่ย ผมว่า รูปแบบของอาร์เซนอลเนี่ยในเรื่องของการเล่น set piece นะผมว่าโอ้โหตอนนี้นะ ถ้าอันดับหนึ่งผมว่าผมให้อาร์เซนอลครับ จริงๆ ไม่ได้อวยนะ แต่ว่าลูก set piece ต้องยอมเขาจริงๆ ซึ่งหมายความว่าถ้า liverpool แก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะครับ การเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยบอกเลยครับว่าฝันร้ายแน่ จริง จริงเลย แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราเห็นนะ ผมก็เชื่อว่าโค้ชก็ต้องเห็นดิ ที่จะไม่เห็นจริงเหรอเพื่อนนะ ผมว่าไม่แน่อาร์เซนอลอาจจะแบบเริ่มทำการบ้าน ซ้อมระบบการประกบตัวต่อตัวให้แน่นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบ man to man หรือแบบ zone marking นะ หรืออาจจะเพิ่มความกดดันในการป้องกันในลูกกลางอากาศ เพราะนักเตะอย่างของอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าโอ้โหลูกโหม่งนี่ดีๆทั้งนั้น แล้วก็อาจจะสล็อตอาจจะทำการบ้านเรื่องของการโฟกัสบอล2เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยมักจะวางแผนเก็บตกบอล2ได้ดีเสมอเลยนะครับ นี่คือปัญหาที่ liverpool ต้องรีบแก้เลยนะ ต้องรีบแก้นะ แล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้โห เนี่ยในปกเนี่ยเห็นไหมมีผู้ชายคนหนึ่ง 2-3 เกมหลังเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าปัญหาของโนของโนทุ ปัญหาของโคนาเต้เนี่ยผมรู้สึกว่าณตอนนี้เนี่ยปัญหาของโนเต้โกนาเต้ทุย โกนาเต้เนี่ยดูเหมือนจะฟอร์มตกนะ ซึ่งผมว่าหลาย ๆ อย่างนะ ผมว่าดูแล้วน่าจะเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ฟอร์มการเล่นของโกนาเต้ในช่วงนี้ โดยเฉพาะโดนเรื่องของเกมสวนกลับ หรือลูก set piece ที่ liverpool กำลังเจออยู่ แล้วบ่อเกิดที่ เสียประตูเนี่ยอ้าวพูดตรงๆนะโกนาเต้อย่าโกรธกันนะเพื่อนนะ คือผมมองว่าเราโดนสวนกลับโกนาเต้ก็ประกบไม่ได้ เราโดนลูก set piece โกนาเต้ก็ tackle ไม่ดี คือตอนนี้นะครับปัญหาของโกนาเต้คือเรื่องการประกบตัว มีการหลุดง่ายนะครับ แล้วก็มีการปล่อยให้กองหน้าเนี่ยเข้ามาหาพื้นที่เล่นได้ง่ายนะครับผม อันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 การตัดสินใจจังหวะสุดท้ายเนี่ยโหบอกเลยนะครับว่าโกนาเต้เนี่ยไม่ว่าจะการจ่ายบอลหรือการเข้าบอลหรือการสกัดเนี่ยดูลังเลดูไม่เด็ดขาดเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่ได้ลูกพี่ฟานไดนะลำบากแล้ว นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับคือการออกบอลในแดนหลังเคยเป็นจุดแข็งของโกนาเต้นะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าโกนาเต้เนี่ยจ่ายพลาดค่อนข้างจะเยอะทำให้คู่แข่งเนี่ย ทำให้คู่แข่งเนี่ยเก็บกินบอล2สบายและสวนกลับด้วยนะครับผมบางทีแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับการเข้าแย่งของโกนาเต้หลายจังหวะพลาดนะครับจนเสียฟาวล์แล้วก็พอพลาดเนี่ยก็นำมาซึ่งหลายๆ ครั้งนะครับที่พลาดในจุด พื้นที่อันตรายของ liverpool จุดตรงนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าณตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมว่า Arne Slot ต้องแก้ด่วนครับการเจออาร์เซนอลนี่ไม่หมูนะไม่หมูยังไงทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าอาร์เซนอลคือคู่แข่งโดยตรงในการลุ้นแชมป์กับ liverpool ปีนี้ โอ้ยบอกเลยครับว่า ผมยังมาหาข้อมูลไม่เหมือนคราวที่แล้วนะที่แบบว่า Arne Slot เนี่ยบอกแล้วครับว่าเขาจะแก้ปัญหาเรื่องการสวนกลับยังไงซึ่งตอนนี้ดูว่า ดูผลลัพธ์แล้วเนี่ยก็โอ้ดูน่าพอใจอยู่ แต่ไม่รู้เลยครับว่าปัญหาเรื่องของลูก set piece แล้วก็ปัญหาของเรื่องฟอร์มการเล่นของโคนาเต้เนี่ยตอนนี้นะครับ Arne Slot จะแก้ไขยังไงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่เรานำมาฝากนะครับและเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้ก็ฝากแวะเวียนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม